ปกติเวลาเรา render เราจะมาที่ Tool แล้วก็ มาที่ Tool Tool เลือกที่ R ใช่ Tool ไม่ใช่ดิ Option Option แล้วก็ Preference Preference แล้วก็มาตรงที่วิดีโอ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้การ์ดเขียวก็จะมาเลือก ให้ใช้งาน CUDA Core ตรงนี้ แต่อันนี้เป็นการ์ดแดงมันจะใช้เป็น OpenCL โอเค ปกติเราเปิดแค่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า แล้วตรงนี้ ถ้าเราเปิดแค่ตรงนี้แล้ว render ทำการ render แบบปกติใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมจะลอง render แค่ช่วงหลังๆแล้วกัน มันจะได้เห็นผลชัดๆเจนกันไปเลย โอเค นี่เอาตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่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  แถวๆนี้ โอเค ทีนี้ ก็ จะลอง render แบบ ตั้งค่าเปิดตรงนั้นปกตินะ โดยการกด render as แล้วก็อีตรงเนี้ยเราก็มาเลือก project file อย่างเช่นตอนนั้นผมเลือกเป็น ดับเบิลยู เอ็ม วี ดับเบิลยู เอ็ม วี แล้วก็ ทำไมเลือก custom ไม่ได้วะ อ๋อ ต้องดับคลิกเข้าไปข้างในอีก เลือกเป็น เจ็ดสองศูนย์ คิว นะครับ คุณภาพ เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรมาก กด render ได้เลย พอกด render ปุ๊บ มาดูกันครับ เกิดอะไรขึ้น สังเกตจากโลโก้ครับ จะมีการกระตุก จะมีการแบบเล่นไปแล้วหยุด อันนี้เป็นการแบบ เปิดการใช้ จี พี ยู ช่วย render ในการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะไม่ ซึ่งก็ยังไม่เร็วพอนะครับ เป็นการใช้ จี พี ยู ช่วยเฉยๆ ไม่ได้ใช้ จี พี ยู เลย ดังนั้นก็ยังใช้ ซี พี ยู ในการ render อยู่นะครับ แต่ก็ยังถือว่า เร็วกว่าใช้ ซี พี ยู render ล้วนๆนะครับ แต่ก็ยังมีอาการกระตุกอยู่ เดี๋ยวดูแค่นี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผล พอดีเมื่อกี้ผมลืมติ๊ก เดี๋ยวผมลอง render ใหม่ ปึ๊บ โอเค ต้องติ๊กถูกให้ render เฉพาะตรงที่เราเลือก แล้วก็สั่ง render ใหม่ ปั๊บ ทีนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า มีอาการแบบเล่นแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็หยุด render แล้วก็หยุดนะครับ มีการกระตุก ตรงนี้ก็นะครับ render ช้านิดนึง เนี่ยครับ กว่าจะไปได้ ช้ามาก โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองปิด เราจะไปลองปิดการใช้ ซี พี ยู ช่วย การใช้ จี พี ยู ช่วยในการ render นะครับ โดยการเลือก off off ไปเลย off ไปเลยนะครับ แล้วก็มาลอง อ๋อ ต้องปิด Sony Vegas แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ปิด Sony Vegas แล้วก็ทำการเข้าใหม่ โอเค อันนี้เป็นการปิด ทีนี้เราจะมาลอง ลอง render กันใหม่ Define Render ตรงนี้เราจะใช้ จี พี ยู ล้วนๆ เอ้ย จะใช้ ซี พี ยู ล้วนๆเลยนะครับ ในการ render อันนี้คือใช้ ซี พี ยู render ล้วนๆเลยครับ สังเกตดูจะช้ากว่าเมื่อกี้ คือจะเล่นไปนิดนึงแล้วก็หยุด นิดนึงแล้วก็หยุดตลอดฮะ จะต่างกับใช้ จี พี ยู ช่วย ใช้ จี พี ยู ช่วยนี่ก็จะเร็วกว่านิดนึงครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ สู้ตอนที่ใช้การ์ดจอครับ render อย่างเดียวเลยไม่ได้ครับ เร็วกว่า ทีนี้ผมจะมาสอนการ render ด้วยใช้การ์ดจอ render นะครับ อย่างแรกให้เข้าไปที่นี่เลยครับ Option Option มาที่ Preference Preference มาที่ Video Video มาเปิดใช้ จี พี ยู ตรงนี้ฮะ ถ้า จี พี ยู ใคร support ก็มันจะขึ้นตรงนี้เองครับ แล้วก็ Apply Apply เสร็จกดโอเค โอเค เสร็จกดโอเค เสร็จแล้ว ปิด Sony Vegas หนึ่งครั้งครับ ทำการปิด Sony Vegas แล้วก็เข้าใหม่โอเคครับ ทีนี้เวลา render นะครับ ให้ไปที่ไฟล์ Render แล้วตรงนี้ครับให้เลือกเป็นไม่ใช่ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ ให้เลือกเป็น Main Concept Main Concept เอ วี ซี นะครับ ตรงนี้ครับ ดับคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ให้เลือกเป็น Internet เอช ดี ครับ คุณภาพเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือกนะครับ แล้วก็อย่างนี้ผมเลือกแล้วก็ทำไปแล้ว เสร็จแล้วกด Customize ครับ กดเข้าไป กดเข้าไปครับ ให้สังเกตดูตรงอ่า System นะครับ ตรง System เนี่ย มันจะมีให้เช็ค ประมาณว่าให้เช็ค จี พี ยู ว่า support อะไร จี พี ยู เราอย่างถ้าของใครเป็น CUDA Core มันก็จะเขียนว่า CUDA Core is อะไรเนี่ยครับ คือ support CUDA Core นั่นเอง แต่อย่างของผมเป็นการ์ดแดงไม่มี CUDA Core ครับ จะใช้ OpenCL ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราสามารถเปิด OpenCL ได้ แล้วก็ไปที่วิดีโอ แล้วก็มาตรง Render ตรงนี้ครับ Encode Mode ให้เลือกเป็น Render using OpenCL อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างผม OpenCL ก็เลือกเป็น OpenCL อย่างของใครเป็น CUDA ให้เลือก CUDA ครับ ตรงนี้ครับ ก็ลองดูนะ เลือกเป็น OpenCL แล้ว อันนี้ผมเลือกไว้แล้ว ตอนแรกผมเลือกไว้แล้ว ที่จริงต้องกดโอเคนะ แต่ผมไม่ต้องเพราะว่าผมเซฟไปแล้ว ทีนี้ผมจะลอง render ดูนะครับ เดี๋ยว cancel cancel ก่อนเลือกเลือกเอาแค่ตรงตรงนี้ อ่า โอเค แล้วลอง render ดูครับ render as มาตรงนี้ ไปที่ main concept เลือกที่ Internet เอช ดี ที่เราได้เลือกไว้แล้ว เสร็จแล้วก็กด render มาดูกันครับ เกิดอะไรขึ้น เป็นไงครับ การ render นั้นเล่น render นี่มีความต่อเนื่องมากครับ วิ่งตลอดเลยไม่มีสะดุดแถมวิ่งเร็วด้วยครับ สังเกตหลอดตรงนี้ขึ้นไวมากครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลาในการ render มากเลยโอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะพอได้ประโยชน์กันบ้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเสร็จ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ Channel Joy เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ได้ให้ความรู้เรื่องการใช้ gpu render มานะครับ ยังไงก็ต้องให้เครดิตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ